สวัสดีทุกคน วันนี้อ่าท็อปหันได้กบพ่อแม่พันธุ์ของอ่าท็อปได้สร้างกบพ่อแม่พันธุ์มาเนาะ ของไอ้ตูที่เพิ่นส่งมา อืมเดี๋ยวไปเปิดเบิ่งกันว่ากบมันยังโอเคบ่ นี่เนาะทุกคน กบปลอดภัยดีทุกตัวเนาะ เดี๋ยวเราสิอัดไว้ก่อนแล้วก็ อ่าเก็บบ่อก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บสถานที่กันนี่เนาะทุกคน บ่อกบเรา เราสิเอาผู้แม่ลงนี้เลยแล้วก็อีเพาะแบบธรรมชาติเลยเนาะ อ่ะไปเบิ่งกันว่า บ่อกบเฮาสิเฮ็ดไปจังเด้อ นะทุกคนหลังจากที่เฮาได้กบมาแล้วเนาะเราจะมาซอกตัดไม้พวกน้อยๆประมาณกิ่งประมาณนี้ ไปใส่อ่ากับอ่า อ่าน้องกบเฮาเดี๋ยวสิไปเฮ็ดน้องกบกันเบิ่งกันว่าเฮาตัดไม้เลยไปเฮ็ดน้องกบไปจังได๋ หลังจากที่เราขุดอ่าเสาเนาะแล้วก็อนามัยแล้วเราจะเอาตะนางใส่ อันนี้หลังจากนั้นที่เรา ใส่ตะนางแล้ว เราจะมาเอา อ่าขี้ดินโปะใส่แค่นี้เนาะเดี๋ยวนี้ไอ้มันกำลังดินโปะใส่เดี๋ยวนี่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เอามีเดียวเอาทางข้างนี่ใส่ประตูท็อปก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวจะเอาจะเอากบมาใส่เนาะ ตอนนี้ฝนกำลังตกพอดีเลย พอดีฝนตกเนาะอ่าพอดีเกียม แล้วแล้วก็เข้าไปเลยเนาะกบอันนี้เป็นกบแม่พันธุ์ นี่ประมาณนี้ เข้าไปเลย นี่เลยเนาะทุกคนอ่าเดี๋ยวนี้เขากบแม่พันธุ์จะแล้วสิบตัวเนาะมือแรงเขาจะเอากบกบพ่อพันธุ์เขาง่ายสักบ่อนั่นแหละ อ่าเดี๋ยวตะแรงเขาจะมาคันถ้ามื้อนี้ฝนตกเดี๋ยวเขาจะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้า มาใส่ อ่าเนาะสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวท็อปเข้าไลฟ์ก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปเฮ็ดเวียกอื่นก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าขั้นตอนการเพาะพันธุ์กบของท็อปสิเป็นอะไร เนาะ ไปเบิ่งกันบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อ่ากด Subscribe ให้ท็อปด้วยเนาะ บ๊ายบายขอให้ท็อปกดผู้ผัก